ถัดมาที่อีกหนึ่งคู่ที่สวีทไม่แพ้กันนะคะนั่นคือสาวโบว์ เมลดา กับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชค่ะ ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวาเลนไทน์แรกของทั้งคู่ด้วยนะคะ ซึ่งสาวโบก็บอกเลยว่าประทับใจมากๆ ส่วนสถานะนั้นจะเรียกว่าแฟนได้หรือยังไปฟังจากสาวโบกันค่ะ ถือว่าเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะคะสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดา กับพระเอกร่วมช่องอาเล็กธีรเดชค่ะ ที่เรียกว่าถูกจับตาความสัมพันธ์อย่างหนักเลยตอนนี้ ล่าสุดวันวาเลนไทน์ทั้งคู่ก็มีโมเมนต์สวีทเหมือนกันนะคะ โดยสาวโบก็บอกว่าได้ให้ดอกไม้ฝ่ายชายหนึ่งดอก ส่วนอเล็กเนี่ยก็ได้สั่งดอกไม้สไตล์ที่เธอชอบมาให้ค่ะแต่ก็ยอมรับนะคะว่าประทับใจมากที่ฝ่ายชายเนี่ยจำรายละเอียดได้ แม้ความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้น แต่สาวโบตอบแล้วว่าสถานะยังไม่ใช่แฟนค่ะ
ไหนรูปคู่ล่ะคะ ทุกคนรอลุ้นมากเลยนะคะ
ทุกคนรอรูปคู่กันตลอด
ตรง
มีถ่ายไว้ค่ะ แต่ก็แบบไม่ได้ลง ถ้าลงก็เห็นแล้วอะถ้ารูปมันสวยอะก็ลง
อ้าว
ไว้เขาลงค่อยลงก็ได้ วันอื่นก็ลงได้ ไม่ต้องวาเลนไทน์ก็ได้
อ๋อเพราะทุกวันเป็นวันแห่งความรัก
ค่ะก็มีให้ดอกไม้กันค่ะตามประเพณีแหละ คือจริง ๆ ดอกอันเนี้ยมันคือโบเคยเปิดดูใน Instagram ค่ะ แล้วก็บอกว่าเออทำไมในไทยถึงแบบไม่มีใครจัดดอกไม้แบบ feeling นี้บ้าง ก็ยื่นให้พี่เล็กดูก็สักพักแล้วนะคะสักพักใหญ่ๆเลย คือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะให้เพราะเขาเคยบอกว่าไม่ไม่อยากให้มันเปลืองตังค์เราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แล้วก็ก็เลยแบบเออให้ให้ให้ดอกไม้พี่เล็กไปดอกนึงอะไรเงี้ยเขาก็หยิบขึ้นมาให้ดูเซอร์ไพรส์ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องดอกไม้อะไรเลยเซอร์ไพรส์แค่ว่าทำไมจำได้อะถ้าจะไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คุยว่าแบบคิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยเออถ้าเหมือนกันก็ไป
เรียกแฟนแล้วเนาะ
ยัง ไม่ได้กักด้วยนะ
แต่ทำไมล่ะ
ยังไม่ขอไม่กดดันเราไม่รีบเราคุยกันแล้วอ่ะเออไม่ต้องรีบขอความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปได้ไหมอะไรเงี้ย